คนที่เป็นโรคไฮเปอร์ไทรอยด์เนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของความร้อนในตัวค่อนข้างสูงนะแล้วก็สารอาหารไม่ค่อยพอต้องเร่งการเผาผลาญอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคราวนี้มาดูวิธีการ แก้ไขแบบธรรมชาติกันละกันว่าเอ๊ะต้องแก้ยังไงผมแบ่งออกมาเป็น เจ็ดหัวข้อนะมาดูกันข้อที่หนึ่งก็คือต้องทานอาหารให้ ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็มีสารอาหารให้เยอะนะบางทีเนี่ย เราเคร่งเครียดกับการกินมากเกินไปบางทีก็อดอาหารมากเกินไปอันนี้ก็ต้องระวังนะ ช่วงที่เป็นไฮเปอร์ไทรอยด์หรือว่าไทรอยด์เป็นพิษ ควรทานอาหารให้หลากหลายโดยเฉพาะอาหารเช้ากินเถอะนะ การกินอาหารเช้าจะทำให้ท่านมีสารอาหารเยอะขึ้น ไทรอยด์ไม่ต้องทำงานเยอะนะสมองก็ไม่ต้องมาสั่งไทรอยด์ให้ทำงานอะไรอย่างเงี้ย ข้อที่หนึ่งผ่านไปนะครับข้อที่สอง ทานอาหารที่มีรสขมๆจืดๆอ่า รสขมก็ฤทธิ์เย็นใช่ไหมรสจืดคือการเอาความร้อนในตัวออกไปนะรสขมจืดๆมีอะไรบ้าง ขี้เหล็กก็ได้นะขี้เหล็กเนี่ยก็ต้องระวังนะไป ต้มเอาน้ำออกสักสองน้ำนะครับเพื่อทำให้ลด ความเป็นพิษของมันนะครับ มะระขี้นก แตงกวา แกงจืดตำลึงเนี่ยตำลึงเนี่ยก็ลด
Wow.
ความร้อนได้นะครับระบายพิษได้ด้วยมาทำเป็นแกงจืดก็อร่อยด้วยใช่ไหมแล้วก็บำรุงร่างกายได้ดีด้วยนะ อาหารที่ทำจากผักบุ้งก็ได้นะผักบุ้งนี่ก็ลดความร้อนภายในตัวได้แล้วก็เพิ่มสารอาหารได้ดีนะครับ แล้วก็ใบบัวบกก็ใช้ได้เหมือนกันต้มน้ำใบบัวบกทานอย่างเงี้ยนะครับเอาสักวันเว้นวันจนดีขึ้นอะไรเงี้ยก็จะช่วยลดความร้อนภายในภาวะนอนไม่หลับหงุดหงิดบ่อยอะไรอย่างเงี้ยควบคุมอารมณ์ไม่ได้ก็ต้มน้ำใบบัวบกทานนะครับ ที่สำคัญคือน้ำย่านางน้ำย่านางเนี่ยข้อดีคือย่านางเนี่ยช่วยบำรุงเลือดด้วยบำรุงตับด้วย ระบายความร้อนที่ตับระบายความร้อนที่หัวใจได้นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เหมาะสมกับคนที่เป็นโรคไทรอยด์นะครับ ประเด็นคืออย่าไปกินเยอะไปนะเออเราก็กินเช่นวันเว้นวันครั้งละหนึ่งแก้วอะไรเงี้ยนะครับหรือช่วงที่แบบเป็นหนักเลยภายในร้อนไปหมดเลยเอ่อผิวเริ่มคล้ำรุนแรงอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะกินวันละแก้วได้นะครับพอดีขึ้นก็ลดปริมาณการกินลงนะครับ ข้อที่สาม ควบคุมปริมาณอาหารที่กระตุ้นร่างกายมากเกินไปเออข้อนี้สำคัญนะ คือคนที่เป็นโรคไทรอยด์เนี่ย พลังธาตุไฟมันจะค่อนข้างเยอะนะฉะนั้นอาหารอะไรที่เออมันแบบโปรตีนสูงมากๆเร่งกระบวนการเผาผลาญมากๆเนี่ยนะครับอันเนี้ยพยายามเลี่ยงๆไปก่อนนะเพราะไม่งั้นน่ะร่างกายมันจะร้อนไปได้นะเช่นอะไรบ้าง เนื้อวัวเออเนื้อไก่นี่พวกนี้เนี่ยมันเร่งกระบวนการเผาผลาญใช่ไหมคือตอนนี้เราไม่ได้ต้องการการเร่งก็กินแต่พอดีนะคือกินได้นะแต่อย่ากินเยอะไปนะครับ กุ้งทะเล ปู หอยนางรมเนี่ยเคยเห็นไหม หอยนางรมกินแล้วจะคึกคักจะกินแล้วโอ้โหพลังงานเยอะอะไรเงี้ยนะครับช่วงที่เป็นไฮเปอร์ไทรอยด์นะอย่าไปกินเยอะนะ แล้วก็ไข่ปริมาณมากๆเนี่ยบางทีเรากินไข่เยอะไปนะ สารอาหารก็ดีอยู่หรอกนะแต่ว่าการได้โปรตีนจากไข่เยอะไปก็มันเร่งการเผาผลาญนะอาจจะยังไม่เหมาะสำหรับคนที่เป็นไฮเปอร์ไทรอยด์หรือไทรอยด์เป็นพิษกินแต่พอดีพอดีนะนะครับ อ่ะ สามข้อไปแล้วข้อที่หนึ่งคือทานอาหารหลากหลายข้อที่สองคือทานอาหารรสขมรสจืดนะครับข้อที่สามคือควบคุมปริมาณอาหารที่มันเร่งกระตุ้นมากเกินไปอ่ะ ข้อที่สี่นะครับมีสติปรับลมหายใจให้ผ่อนคลายเอ่อ เวลาเรา เครียดใช่ไหมนอนไม่หลับหงุดหงิด เอ่อพลังธาตุไฟเยอะๆเนี่ย ลมหายใจเราจะเร็วมากเลย แล้วถ้าเราเอาลมหายใจเร็วๆเนี่ยไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนี่ยมันก็จะหลุดโฟกัสได้ง่ายฉะนั้นแล้วเนี่ย เราก็ทำย้อนกลับก็คือ ดูลมหายใจขณะทำงาน ขณะที่คุณกำลังโฟกัสกับอะไรบางอย่างเนี่ยปรับลมหายใจให้ดี ลมหายใจที่ผ่อนคลายทำให้สมองผ่อนคลาย สมองที่ผ่อนคลายก็ทำให้ไทรอยด์ไม่ต้องทำงานหนักเกินไปฉะนั้น ตามดูลมหายใจบ่อยๆนะหรือใครที่ชอบสวดมนต์ทำสมาธิก็ทำเลยนะครับจะช่วยลดฮอร์โมนไทรอยด์ที่มันมากจนเกินไปได้ด้วยนะครับ ข้อที่ห้าละนะครับก็คือ ยืดเหยียดเออนะครับเพื่อให้ร่างกายผ่อนคลายการยืดเหยียดเนี่ยเป็นการบอกร่างกายเราเส้นประสาทเราเส้นประสาทเราก็จะรวบรวมข้อมูลไปที่สมองนะบอกว่า อ๋อมนุษย์คนนี้เขาต้องการการผ่อนคลายแล้วนะไม่ได้ต้องการการเผาผลาญไม่ต้องไปย่อยอาหารไม่ต้องไปหาอาหารเพิ่มแล้วนะนะครับฉะนั้นนะการยืดเหยียดจึงสำคัญมากๆสำหรับคนที่เป็นโรคไฮเปอร์ไทรอยด์หรือว่าไทรอยด์เป็นพิษนะเช่น คุณทำงานเสร็จห้าโมงเย็นทุ่มหนึ่งนะแทนที่เราจะไปนอนเลยนะหรือไม่ก็หาอะไรกินอร่อยๆใช่ไหมอย่าลืมยืดเหยียดสักห้านาทีสิบนาทีท่านก็ search นี่แหละนะ YouTube Facebook อะไรว่าไปนะครับว่าฉันต้องการการยืดสิบนาทีท่านก็ทำตามนะการยืดเหยียดช่วยลดภาวะเครียดนะภาวะตึงเครียดภาวะเผาผลาญที่มากเกินไปของไฮเปอร์ไทรอยด์ได้ด้วยนะครับข้อที่หกแล้วนะครับ ทำอะไร ให้ทำทีละอย่าง เวลาทำอะไรที่มัน หลายๆอย่างมาพร้อมกันอะเท่ากับเรากำลังบอกสมองบอกว่าเราต้องการพลังงานเพิ่มเออสมองก็จะสั่งไทรอยด์บอกว่างั้นไปเผาเพิ่มโอ้คุณอะแย่อยู่แล้วนะ ผิวก็คล้ำกล้ามเนื้อหายไปตัวก็แกนๆอยู่แล้วเจ็บตามเนื้อตามตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยฉะนั้นเรานะทำอะไรทำทีละอย่างเพื่อบอกสมองว่าเอ้ยเราไม่ได้ต้องการพลังงานเยอะฉะนั้นท่านก็จะค่อยๆทำงานไม่ใช้พลังงานเยอะไม่เผาผลาญมากเกินไปไทรอยด์ก็จะกลับเข้าสู่สมดุลได้นะครับ ข้อที่เจ็ดเอออันนี้สำคัญที่สุดเลยนะก็คือต้องนอนนะ การนอนเนี่ยจะช่วยลดความร้อนในตับ การนอนช่วยให้หัวใจที่ทำงานมากๆเนี่ยลดการทำงานลงได้เนาะ ภาวะหัวใจโตหัวใจทำงานหนักเกินไปก็จะลดได้โดยการนอนนะง่ายๆนะครับ คุณจะนอนกลางวันก็ได้นอนกลางคืนก็ได้ไม่ต้องกังวลนะครับ การนอนจะช่วยลดความร้อนได้นะครับ เอ่ออีกอันนึงที่สำคัญคือว่าอย่าใช้สายตาเยอะนะครับ เวลาเราใช้สายตาเยอะๆเนี่ยเท่ากับเรากำลังรวบรวมข้อมูลเข้าสมองค่อนข้างเยอะเช่นเราดูนู่นดูนี่ดูนั่นหนักเกินไปจะนอนแล้วก็ยังดูอะไรเงี้ยนะครับการทำแบบนี้หัวใจยังทำงานหนักอยู่นะสมองยังทำงานหนักอยู่ไฮเปอร์ไทรอยด์จะหายากถ้าท่านชอบดูนู่นดูนี่ดูนั่นน่ะตีหนึ่งตีสองยังดูอยู่เลยอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้นก็ลดการใช้สายตาลงบ้างนะครับ แล้วก็นอนเร็วๆนะก็จะช่วยทำให้ลดความร้อนภายในได้ โดยสรุปก็คือ ไฮเปอร์ไทรอยด์มันคือปัญหาความร้อนในร่างกายเกิดการเผาผลาญเพราะว่าเราอะเร่งร้อนจนเกินไปนะท่านก็แค่ทานอาหารให้หลากหลายทานรสขมรสจืดควบคุมปริมาณอาหารที่มันเร่งระบบเผาผลาญมากเกินไปนะมีสติกับลมหายใจที่ผ่อนคลายใช่ไหมยืดเหยียดบ่อยๆนะทำอะไรทำทีละอย่างที่สำคัญคือนอนให้มากเพียงพอแค่นี้แหละท่านก็จะหายจากโรคไฮเปอร์ไทรอยด์ได้ครับ